ถมดินมีดินนี่ก็มีมาแล้ว
มีมีมาแล้วเนาะ
โดยโดยมีมาแล้วแล้วก็เฮาก็สิแจ้งให้ เอฟ ซี ฮู้ไปเลยนะเพราะว่ามื้อนี้ผู้ใหญ่เพิ่นก็แจ้งเข้ามาเพิ่มเติมอีกแล้วก็
โดย โดย
เรื่องหลังคานี่ก็มีมาอีกจำนวนหนึงก็มีมาแล้วแต่ยังบ่ทันอัน
โดย ยัง
อันหลังหลังน่ะ
ว่าจะได้ ได้ส่วนส่วนใดบ่ฮู้ซั่นเนาะ
ได้ได้ส่วนไม้
โอ้ได้ได้ไม้นะ
ได้ส่วนไม้แล้วก็ดินถม
โดย
ถือว่าได้มาแล้วทางไอ้แก้วละมาเด้อหาเป็นไง เ
ได้นับมันก็ได้เดี๋ยวบ่ครับ
ออนับเบิ่งดูจักว่ามีสี่บ่ได้ได้ครบ
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้า
<laughs> โดยครบบ่
ห้าพันครบ
โดยก็ถือว่าเอาไปแล้วก็ห้าพันบาทเนาะถ้าว่าเฮ็ดสำเร็จก็จังว่าไปตามขั้นตอนอีก
โดย โดยโดย
ก็ตามกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนมาพบมาพ้อกันยามแรงๆพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีเด้อไอ้แก้ว
สบายดี
โดยสิไปทางใดบาดนี้
โอ้มันสิย่างรอบเบิ่งงัวน้อยแท้
เอ้าสิซื้องัวบ่
เลาะเบิ่งเลาะเบิ่งซื่อ้
โอ โดยโดยจังไหนกลับมาเด้อแล้วแล้วบ่เทคานน่ะ
แล้วแล้วเด้
โอ้บ่เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนเด้อซั่นเด้อ
โดยเลาะเลาะเบิ่งเนาะ
เอามักตัว มักตัวใดก็บอกเด้อไปเลาะเบิ่งงัวก็ได้ <laughs> ทางอ้ายเพิ่นเลาะเพิ่นเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งทางอันอ่าสมาชิกเฮ็ดหยังบักล่ะนะทุดูอ่าเอาทุทุลูกบอกก้าโดยอันนี้เล่นน้องพลอยทุลูกลูกนี่เป็นเบิดผู้สาวลื่นเพิ่นสวัสดีเด้อพวกลูกสาวเพิ่นกินบักโม่ทุบ่ข้าบักโม่อืมลูกบอกก้าอ่ะสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้ออ่ะทางบอกก้าวทางผู้อ่ะทางเบิดทุกคนพอตู้พอตู้
โอ้ยสบายด
อ่ะ
ี
มาหลายคนผู้อืม
มาโฮมนี่โฮมนี่แหละ
โดยเทแล้วละบ่พอเก้า
แล้วแล้วเรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยวันนี้
โดย
แล้วแต่ดนละบ่
เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เทคานเรียบร้อยห้อยเปอร์เซ็นต์ยังแต่อย่างอื่นวะวันนี้
โดย โดย
อ๋อทั้งสร้างแตกปานห้อยเขียดบ่ห้อยเขียดขาดว่าบ่เห็นวันนี้ทั้งไอ้แก้วไว้ผู้น้องถวยทองกับน้องละหล่าผู้แหละนั่งพุ่นแหละพี่น้องไอ้เว้าหยอกซื่อเลาะเบิ่งก่อนเด้อใบอยู่เด้เนาะอืมขามเขาในก่อนเรียบร้อยเรียบร้อยอืม
บ่ม่วนแล้วบัดนี้มันมีป่าเลย
พอ
มาหมอนี่ป่าเลยบ่ม่วนแล้ว
อืม
มาอยู่ดอกว่า
นี่บอก
บ่ว่าดอก
ขี้ดินขี้ดอนเพิ่น คักเนาะเพิ่นเทนี่
เป็นไดงามอยู่บ่สาวบุญ
งามนะ
งามบ่
ข่อยเห็นอันสร้างลังคนน่ะบ่ได้เททางกลางเด้
อื
เทอยู่หักเทขันกลางซื่อแล้วบ่ได้ไปอีกนะ
ม อืมอันน่ะเขาเฮ็ดรวบๆไปซื่อนั่นน่ะ
เนาะ แม่นข่อยเห็นอันเขาสิเทแต่ทางกลางเลยเขาสิบ่บ่เอามาข้างนี้อีก
โดยอันนี้คือนี่คือเฮ็ดความมาตรฐาน
นะ แม่นสร้างแก้วเพิ่นแบบนี้
เพื่อนคือสิลายผ้าหน้าปีไปก็บ่สุดบ่หยัง
แม่นแม่นแม่น
ใส่เหล็กอย่างดีนี่นะ
โดย
อย่างแข็งแรงเลย
ทางลมก็บ่ได้ใส่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่า
โดย
ทางเทิงเพิ่นแน่นอยู่แล้วเนาะพ่อเก้า
โดยโดย
ผู้ทางไอ้แก้วเพิ่นก็ย่างไปหาเลาะเบิ่งงัวน้อยเพิ่นว่า
แข็งแรงที่สุดเลย
ปกติอันสร้างทีมงานอันข่อยเห็นเพิ่นเฮ็ดอันอยู่บ้านข่อยนั่นเทแต่ทางกลางนี้ ตัดซี่น่ะบ่ได้เทอันนี้เราเฮ็ดคักเนาะ
อืม หลายปีไปจากสุดได้เฮือนนั่นน่ะนะเฮ็ด
แม่นแม่นบ่เฮ็ดสุดลงบ่
โดย
อืมปูนยังเหลือจักสอบบ่เก้า
ยังเหลือสี่สอบสมบูรณ์
โอ้สิเก็บไว้ใช้บัดนี้เพื่อเพิ่นสิได้มาเฮ็ด
ก็ปกไว้คือเก่าหั้นแหละ
เอาไว้คือเก่าบ่
โดย
อืมโดย
บ่เปียกบ่หยังบ่เก่า
เนาะยังแห้งกับนั่นเนาะสุดนั่นคิดว่าโอ้ยว่ะนอนจนบ่หลับข่อยคะนิ่ง
โดย โดย <laughs>
ซาวสอบเหลืออยู่สี่สอบ
โดย ถ้าว่าปกลงคือแบบซั่นพี่น้องก็แม่นอยู่เพิ่นเป็นห่วงเนาะก็แม่นแม่นที่อยู่เพิ่นน่ะ
ห่วงได้ยันว่าอายอายน้ำมันขึ้นมา
แม่นแม่นแม่น
มันก็ย่านมันเปียกแล้วมันบ่คือแนวอื่นเปียกนะปูนเปียกแล้วมันแข็งโลดเป็น
โดย แม่นแล้ว
อืมๆโดย
เสียหายแล้วเนาะ
แม่นเฮาเสียหายทั้งเสียเงินนำ
ซื้อเงินมาบัดเป็นซื้อมาเป็นเงินเป็นทองแท้ๆ เอามาทิ่มละละเงินก็บ่ได้เฮ็ด
<laughs> แพงซ้ำซุมื้อนี่ โอ้โดย
บ่เก่าก็ อันนี้เอาไม้กั้นไว้บ่เปียกบ่หยังรับประกันเลย
โดย
โดย
ถือว่าเฮาก็เฮ็ดเฮาก็ฮู้ย่านมันเปียกเนาะ
โดย
โอ้ย่อขึ้นไว้ผู้ก็สำบาย
โดย
ถือว่าขั้นตอนนี้ก็จบแล้ว
โดย
มีแต่รอคุยกับทางอ้ายเพิ่นเพิ่นยังไปพูน
โดย
เดี๋ยวสิเลาะมา เบิ่งเลาะไปเบิ่งทางนั้นก่อนเด้อพ่อเก้า
โดยโดยเลาะ
ปูนเพิ่นก็ยังอยู่สี่สอบ อืมเฮามามื้อนี้ก็เนาะเพราะว่า ถือว่า โอ้ทางอันนี้เพิ่นเนี่ยก็สิให้ทางเบาเก้าเพิ่นเก็บไว้อันนี้เพราะว่าเพื่อได้เฮ็ดยามมันเข้าขี้เมี่ยง เสร็จเพิ่นกาดไว้แล้วก็สังกะสีปกไว้คือเก่า อืมเลย นี่ก็ถือว่าจบเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮาก็สิได้ ไปมอบเงินให้ทางไอ้แก้วเพิ่นเพื่อว่าเป็นการใช้จ่ายเนาะแล้วขั้นตอนนี้เพิ่นก็ สิขอเบิกเงินพอได้ค่าน้ำมอกน้ำมันเพิ่นว่า เพราะว่ามันก็ได้ไปตามขั้นตอนเฮาก็สิเอาไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยผู้แหละทางไอ้แก้วเพิ่นก็นั่งอยู่พุ่นทางนี้ก็ถือว่า เทคาน เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อืมถือว่าคัก อืม ถือว่าเทคานเรียบร้อยแล้วยัง สมมุติมีขั้นตอนต่อไปบัดนี้เนาะอ้าย
เลย
ก็สิเริ่มจากอันถมดินนี่บ่ก่อน
โดยถมถมถมดินก่อนจะเฮ็ดสบาย
อื มโดยโดยหลังจากถมดินแล้วเราจังมีตัวนั้นขึ้นมาอีกเนาะ
เลย
โดยถือว่าเทคานนี่ถือว่า แล้ว
แล้วมื้อเช้า
เรียบร้อยก็มีแต่สิ
มื้อเช้าจะดึงแบบออก
อืม
แก้แป้นแก้หยังออก
มื้ออื่นน่ะแกะแป้นออกแล้วสิเมื่อแต่เช้าบ่มื้ออื่นน่ะ
โดยสิออกแต่เช้า
โอ
เพ้ราะว่ามันจะ
สิออกแต่เช้าเลย
กินซัวๆหลายก็ยามมันแดด
อ๋อ
แดดแฮ่งมุงหลังคาแฮ่งยากแล้ว
โดยโดยเพราะว่ามันร้อนเนาะ
โดย
ร้อนแฮงก็ต้องว่าเมื่อแต่เช้านี่เพื่อฮอดก็ไกลเติบได้ เมื่อทางลัดบ่
ตลับเขาบันดงพุงเลย
อืมใกล้บ่ลัดไปนี่
ก็ ธรรมดาแล่นอยู่
อ๋อ โดยเนาะจังซั่นเฮาก็มีแต่ ทางอ้ายเพิ่นก็เทเรียบร้อยเฮาก็มีแต่สิจ่ายเงินให้เจ้าจำนวนหนึ่งเนาะ
โดย
เพื่อไว้เป็นการใช้จ่ายค่าน้ำมอกน้ำมัน นั่นแหละคือทางอ้ายเพิ่นเว้าว่าแล้วซะนี่เพิ่นก็ขอเอาซะก่อนแต่ก็บ่ได้เอาเบิดเพิ่นน่ะเนาะ
โดย
อ่ะเดี๋ยวเฮาไปหานั่ง นั่นอยู่ไสบ่เดี๋ยว
อะไรนี่บ่
โดยอยู่หม้องนี้ก็ได้เบิ่งสบายดีหรือล่ะเจ้า
สบายดี
โดยนั่งดีๆนั่งดีๆลูกโดยเนาะมื้อนี้เพิ่นเทคานแล้วได้เหือนซานเจ้านี่
อืมตะปู ตะปูเกาะบ่ ตะปูเกาะก้นบ่
ว้าจะบูเกาะบ่
<laughs> อย่าตะปูเกาะปักก้นบ่จัก
หึ โดยใช้ทางน้องถวยทองน้องดาวไปทางใดเลย
เพิ่น
อืม คือมื้อนี้เฮาก็สิมอบเงินให้ทางอ้ายเพิ่นเนาะกับเฮาอยากเว้าไปนำอันก่อนสิมอบเงินก็สิแจ้งสิแจ้งอันข่าวดีไปนำอีกอยู่อ้ายตอนนี้เรื่องอันงบถมดินมิดินนี่ก็
เลย
มีมาแล้ว
มีมีมาแล้วเนาะ
โดยโดยมีมาแล้วแล้วก็เฮาก็สิแจ้งให้ เอฟ ซี ฮู้ไปเลยนะเพราะว่ามื้อนี้ผู้ใหญ่เพิ่นก็แจ้งเข้ามาเพิ่มเติมอีกแล้วก็
โดย โดย
เรื่องหลังคานี่ก็มีมาอีกจำนวนหนึงก็มีมาแล้วแต่ยังบ่ทัน
โดย
อัน
ยัง
อันหลังหลังน่ะ
ว่าจะได้ ได้ส่วนส่วนใดบ่ฮู้ซั่นเนาะ
ได้ได้ส่วนไม้
โอ้ได้ได้ไหมนะ
ได้ส่วนไม้แล้วก็ดินถม
โดย
ถือว่าได้มาแล้ว ก็ทางพ่อฮักของน้องไอเดียคือเก่า
โดย
โดยผู้ที่ว่าเพิ่นเริ่มต้นขึ้นมาและเพิ่นเสนอขึ้นมาอีก
โดย
โดยแล้วก็เพราะว่าตอนนั้นเฮาว่ายังขาดเนาะวันนี้ก็ถือว่าได้เพิ่มเข้ามาอีกคือถมดินแล้วก็พวกไม้โค้งหลังคา
โดย ไม้โครงหลังคาเนาะ
แม่นแต่ว่าเรื่องเรื่องอันอิหยังสังกะสีว่าเพิ่นเอิ้นอิหยัง
สังกะสี
โดยเรื่องนั่นก็ ยังบ่ทันมีมาก็มีจำนวนมาจำนวนหนึ่งก่อน
โดย
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกเนาะอ้าย
โดยโดย
ก็ถือว่ามีแต่รอว่าให้ทางอ้ายไปทางเฮือนน้องเยิน
ก็พอดีแหละถมถมดินเข้า
โดย โดยนั่นแหละถมดินเข้าก็
เดินเข้าประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งสิบ่สิบ่เต็มบ่
งบก็มีแล้ว จังว่านั่นแหละเฮาก็สักสายเบาเก้าเพิ่นก็เอิ้นเบาเก้าเพิ่นมาไปอีหล่ะ
เออ
เบาเก้าเอ้ยมาพี่เด้อกับพ่อตู้คือกันเด้อ โดยเนาะมานั่งร่วมกันพี่แหละ ว้าฮ้อนแท้อันนี้ อีหล่ายับลงลมพี่ก็ได้เจ้าพี่พี่ แม่นะ มานั่งหลายไอ้แก้วอย่ามาทางพี่ก็ได้เด้ออย่ามาทางเฮาพี่ก็ได้ แม่นแหละมานั่งหลายผู้หลายคน เพราะว่าสิจ่ายเงินจ่ายเงินนำเด้เนาะพี่เด้อมาเข้ากล้องพี่ก็ได้เด้อพ่อตู้พี่ <laughs> ไอ้ล่ะค่ะไปใกล้นี่นะ นะนั่งน้ำกัน ไอ้ผู้หลายคนเด้มันกล้องน้อยเด้ กล้องหน่วยเดียวคนผันลายเนาะล่ะ อีหล่ามานั่งพี่ก็ได้ลูกนั่งติดในบุญพี่อืม พี่นั่งเอานั่งจับดีก็ได้เด้อ จ้ะนั่งเลิกนั่งแม่น เอาคือบ่เห็นพ่อตู้วะนี่ โอ้เบิ่งกันเด้อเซียนกล้องกันเด้อ แม่นแม่นแม่น เฮาสิมาจ่ายเงินจ่าย หยังให้ทั้งสร้างเพิ่นนี่แหละ จ่ายก็จำนวนบ่หลายปานใด จำนวน ใช้ทางอันรับผู้เดียวก็ได้บ่อ้าย
ได้บ่เป็นหยัง
อืม ก็มาให้ทางพ่อตู้แล้วก็บ่าวเก้าก็เห็นน้ำกันเนาะ
อ่า
แล้วก็สิแจ้งข่าวดีนำแหละก็ได้บอกปะบอกไปทางไอ้แก้วแล้ว
โดย โดย
แบบทางดินดินนะบ่าวแก้วบ่าวเก้า
อ่า
เพิ่นก็แจ้งมาแล้วเพิ่นว่าคันบ่าวเก้าว่างก็อยากให้บ่าวเก้าหาดินมาถมให้ก็ได้เด้อคือเว้ากันนั่นแหละ
อ่า อ่า
โดยถ้าเพราะว่าบ่าวเก้าอยู่ก็บ่ได้ มีอันแนวเฮ็ดเนาะเพื่อว่าเพิ่นก็ ค่ะสิจ้างถมเลยว่าซั่นซะมาแล้วแล้วก็มีอีกจำนวนหนึงคือ มีหยังไอ้แก้ว
ไม้ไม้บ่
<laughs> ไม้โครงหลังคาเนาะเขาบอกว่าเป็น
ไม้โครงหลังคา
<laughs> ก็ แจ้งมาทางพ่อหักของน้องไอเดียคือเก่า
โดย
นั่นแหละก็มาแจ้งไปนำแล้ววันนี้ก็ทั้งสร้างเพิ่นก็เทคานเทหยังแล้วเฮาก็สิเอาเงินมามอบให้เพิ่นบัดนี้ทางอ้ายเพิ่นก็ว่าอยากขอเอา ห้าพัน ก่อนว่าซั่นเนาะ
โดย
แล้วเพิ่นก็เว้ามาอีกได้ไอ้แก้วว่าถ้าว่าสำเร็จในทางเฮือนของน้องไอเดียนี่ เพิ่นก็สิมีโบนัสให้ทีมงานสร้างอยู่เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นแจ้งมาเพิ่นน่ะให้สำเร็จสำหยังก่อนเพิ่นว่า ค่อยว่ากันอีกเพิ่นน่ะก็เฮ็ดไปตามขั้นตอนพอดีเจ้ากลับมาแต่เฮือนน้องเยิน
โดย โดย
ก็ถือว่ามาต่อพี่เลย
โดย
เพราะว่ามันมีไม้โครงไม้หยังแล้วเนาะมันก็สำบายอยู่
เห็นมีไปพุ่นก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งสิก่อสิก่อก่อก่อน
สิ โอ
ก่อก่อเพราะว่าถ้ามี
้
งบใหม่เข้ามาสิมามุงหลังคาพี่
โอ้โดยโดย
จังจะสิแล่นไปโบก
โดยแบบ
กลับไปโบก
อืมไปโบก
เข้าอาทิตย์หนึ่งก็ก่อแล้วน่าจะแล้ว
อยู่พุ่นน่ะมีครบเบิดแล้วบ่
ครบหมดแล้ว
อ๋อมีแต่รอสร้าง
โดย
โดยเนาะเฮาก็สิเอาเงินให้ทางอ้ายเพิ่นซะก่อน ค้ำทางเมื่อแหละเพิ่นว่า เมื่อมื้อนี้บ่
บ่ได้เมื่อ
โอ้มื้ออื่นเช้าเนาะ
มื้อเช้าจั่งสิไป
อื ม
ไปไปตอนค่ำตอนมืดมันบุบับโพด
แม่นแม่นอาบน้ำมื้อเช้าเที่ยวมาเย็นอากาศเย็นๆเนาะ
โดยเมื่อเมื่อแต่เช้า
เอาค่อยไป ก็ให้ทางอัน รับผู้เดียวบ่สร้างรับผู้เดียวเลยบ่ มอบให้เพิ่นไปก่อนห้าพันบาท อืมพี่น้องเอ้ยให้ทางไอ้แก้วรับมาเด้อ หาเพิ่นหน่อยเด้อ นั่น
เดินนับมันก็ได้
เออนับเบิ่งดูจักว่ามีสี่บ่ได้ได้ครบ
เดินบ่ครับ อืมหนึ่งสองสามสี่ห้า
<laughs> โดยครบบ่
ห้าพันครบ
โดยก็ถือว่า เอาไปแล้วก็ห้าพันบาทเนาะถ้าว่า
โดย
โดย
เฮ็ดสำเร็จ ก็จังว่า ไปตามขั้นตอนอีก
โดยโดย
ก็ตามแบบนั้นเพราะว่าบ้านเฮาเฮ็ดงานมันแบบนั้นเนาะถ้าว่าถ้ารับบาทเดียวก็สิบ่มีเงินใช้เฮือนมันก็บ่ได้แล้วไวปานใด
บ่มีน้ำมันแล้ว
เฮาก็เห็นใจอยู่
แก้ไปตามคอร์ดเนาะ
โดย
พอได้แก่น้ำมันรถน้ำมันล่าง
<laughs> แม่นแม่นแม่น เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่ฝากให้ทางผู้ใหญ่แล้วก็ทางน้อง ไอเดียเด้อขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่เด้อล่ะเฮ็ดเฮือนให้เจ้า
อ่าขอบคุณขอบคุณพ่อพ่อหักลูก
ขอบคุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดี ที่เฮ็ดเรือนให้น้องไอเดีย ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ขอให้มันยืนเดินทางตลอดปลอดภัย ขอให้มันยืนเด้อสาธุ
โดย
อืม
สาธุ
อืม ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ และมาช้างเฮือนช้างซานให้น้องไอเดียและกับพ่อโตนี่ก็ ให้เพิ่นมีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี หายเจ็บหายจนหายพยาธิโรคา ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งตลอดต่อไป ขอให้จงรักภักดีเนาะในครอบครัวเฮือนชานขอให้มีแต่ความตลอดปลอดภัย เหตุบ่ให้มาผ่านมารบ่ให้มาใกล้ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกป้อง ของท่านขอให้อยู่ดีมีแรงตลอดปลอดภัยเด้อสาธุ
สาธุ
โด ยเนาะ เฮาก็ได้มอบเงินให้สร้างเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็ขอบบุญขอบคุณไปคือกันเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ไว้วางใจสะบุญให้เพิ่นก็
เนาะ เอาน้องมือลูกน้องมือ น้องมือ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อที่ไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นทานมาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่า ก็ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนให้เป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานไปโดนๆสา
สาธุ
สาธุให้ได้ชมความปรารถนา
ธุเนาะ ทางไอ้แก้วคือกันเด้อพูดแหละหลังจากแล้ว
โดยโดย
อืม
ทางเพื่อนน้องเยินเนาะ
โดยโดย
ก็จังมาพ้อกันอีกเทื่อนึงทางบ่าวเก้าก็มีแต่
โดย
ได้
ค้นหาทางดินเด้อบ่าวเก้าคันว่าได้ก็ให้บอกบ่ได้ก็ให้บอกเด้อ
โดยโดย โดย
โดยเจ้าหาถามเบิ่งว่าถ้าว่ามีผู้ให้ก็
คันว่า
มีมีผู้ให้ดินเนาะมีผู้ให้
โดยก็แจ้งกันมานำเพราะว่า
มีผู้ให้ดินแล้วก็
ถ้าว่าบ่ได้ก็เฮาสิได้
แม่นแม่น
หาทางใหม่
แม่น
เนาะมีบ่
โดย
แม่น
มีก็สิได้ฮู้เนาะไอ้แก้วเพราะว่างบมันมีมาแล้วนะ
แม่นแล้ว
แม่นแม่น
โดย
แม่นเพราะว่ามันมีมาแล้วถ้าว่าเฮาถมแล้วก็ฝนตกใส่มันก็สิแน่นลง
แม่น
เฮาจังสิได้เฮ็ดโครงหลังคาขึ้น
โดยโดยโดย
เนาะ จังสั้นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็ขอบบุญ
โดย
โดย
ขอบคุณทั้งไอ้แก้วหลายๆเด้อที่มา
โดยโดยเอาขอบใจ
อ่
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้
ขอบใจ
าขอบคุณ
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออ้ายเด้
สาธุทั้ง
ส
อสา
เจ้าบุญเออ
าธุอ่ะ
ธุเนาะ
อ่าโดยอ่ะ
เลยไป กะขอจบไว้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
ไว้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อสบายด
อ่ะ สบายด
สบายี ดี
ี
ดี
โดย
ก็โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบุญก็สิขอจบไว้สำนี้สะก่อนเนาะคือว่าข่าวดีเพิ่มเข้ามาก็ถือว่า มีได้งบเนาะงบทั้งดินเข้ามาถมในห้องเฮือนของน้อยไอเดียนี่แหละพี่น้องเลยแล้วก็มีงบเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็คือของโครงหลังคาแต่ว่าได้ได้จำนวนหนึ่งเนาะคือได้จำนวนไม้พี่น้องเลยแต่ว่ามุงหรือว่าสังกะสีนั่นยังบ่ยังบ่ได้เนาะถือว่าได้มาเป็นไม้นั่นเองเป็นได้มาจำนวนหนึ่งแล้วก็ได้มาถมดินพร้อมก็ถือว่าเป็นข่าวดีเข้ามาอีกพี่น้องเลยก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่ไว้วางใจเฮาให้เป็นสะพานบุญให้สบุญก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเนาะที่ว่าเพิ่นเพิ่มเติมเข้ามาอีกสมทบเข้ามาอีกขอให้เพิ่นจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทอง ขอให้เงินไหลน่องทองไหลมาเนาะขอให้บุญทักรักษาเทวดาคุ้มครอง เพิ่นให้มาสำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสำหรับคลิปนี้สบุญลาไปแล้วก็สบายดีสบายดี